สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น test นะคะ ที่นี่เรียกตัว test ว่าเป็นโควิด 19 โควิด 19 นะคะ Hemtest คือ test ที่บ้านค่ะ ส่วนราคานะคะ ก็อันหนึ่งตกประมาณ 600-700 บาทนะคะ ไม่ฟรีนะคะ ตัว test ที่บ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ค่ะ มาดูผลกันนะคะว่า ลุงฝรั่งกับเราใครติดโควิดแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จำเป็นมากเลยที่จะต้อง test หาผลค่ะ มา test ค่ะ นี่ตัว test ก็มา test ดูค่ะว่าวันนี้ผลจะออกมายังไงไปติดตามกันนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นไปด้วยกันค่ะ เพราะที่ทำงานก็คนติดเยอะแยะเลยค่ะตอนนี้จำเป็นต้องลุ้นแล้วตอนนี้ ใกล้ก็มาทุกทีเดี๋ยวไปดูผลกันนะคะว่าเราสองคนใครติดโควิดนะคะ ค่ะก็ตัว test ตัวนี้นะคะ ก็จะมีคู่มือบอกค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง จะต้องมานั่งอ่านภาษาไทยก็ไม่มีค่ะ ภาษาที่มีนี่คือภาษาอังกฤษกับภาษาสวีดิช เขาก็จะบอกว่าให้ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะนี่เราก็
มา
เปิดกล่องก่อนนะคะอันดับแรกกล่องนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่ test อันนี้ตัว test นะคะ เขาจะบอกขั้นตอนเลยค่ะว่าหนึ่งทำอะไรก็คือเปิดมามีตัว test มีตัวน้ำยา นะคะ แล้วก็มี ตัวที่เราต้องแยงไว้ในจมูก ก็มี3อย่างนี้ค่ะ อันดับแรกก็คือเขาให้เรา สแกนวิธีการเขาก็จะมีวิธีการในเหมือน YouTube อะให้เราล้างมือให้เรียบร้อยเราใช้ถุงมือเลยนะคะ
เขาก็ให้เราดูว่าเรา
แล้วก็เขาให้เปิด อันนี้ค่ะ เปิดตัวนี้ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ พอเปิดตัวนี้ปุ๊บ เขาก็จะมีที่หยอดแล้วก็มีตัว probe ตัว probe ก็คือตัว test ที่เราหยอดน้ำลงไปนะคะ ต่อไปก็คืออันดับที่ต่อไปคือเขาให้เราเปิดตัวนี้รอเลยค่ะ เปิดตัวนี้รอแล้วก็ ตัวนี้แยงเข้าไป ในรูจมูกเราสองข้างเลยนะคะ แยงเข้าไปทั้งสองข้างเลย แล้วก็ เขาจะมีขีดให้บอกอยู่ว่าห้ามจับต่ำลงมาตรงที่จะแยงนะคะ ห้ามจับก็คือจับแค่ตรงขอบนี้ แล้วก็แยงเข้าไปประมาณ2 เซนกว่าๆค่ะ แล้วก็ลุนหมุนหมุนสองฝั่งเลยนะคะ รูจมูก แล้วก็เอามาใส่ประมาณ10วิค่ะ10วินาที แล้วเขาก็ให้หยอดแย่ลงไปตรงในนี้ แล้วก็ ทำการแบบนี้ค่ะ คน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 แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาตัวนี้แล้วก็ ตรงหัวมันเนี่ยก็สามารถที่จะหักแล้วก็หยอดลงไปในตัว test นะคะ หยอดไปที่ตัว test เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เราก็มาเริ่ม test กันเลยนะคะ ก็แกะตัว test ออกมารอค่ะ แล้วก็ฉีกตัวที่จะแยงเข้าไปในจมูกนะคะ ให้จับส่วนที่ ส่วนปลายนะคะ ส่วนที่จะต้องแยงห้ามไปโดนนะคะ ก็ต้องแยงเข้าไป ต้องแหงนหน้าค่ะ แหงนหน้าให้ได้ประมาณ70กว่าองศาประมาณนี้ค่ะ ที่เขาบอกนะ แล้วก็แยงเข้าไปประมาณ2เซนกว่า เจ็บอ่ะ <laughs> ได้แค่นี้เจ็บ สองข้างเลยค่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนสำลีค่ะ เพื่อให้เอาเสมหะ ในนี้ออกมา เอ้ย แล้วก็ เอียงหลอดที่มีน้ำยานะคะ อันนี้แย่ลงไปที่เราแย่ออกมาเมื่อกี้นี้ก็คนๆค่ะ แล้วก็ ปิดฝา เราหักส่วนนี้ออกแล้วนะคะ ส่วนที่มีรูเราสามารถหยอดน้ำยาที่ผสมกับเสมหะ แล้วก็หยอดลงไปตรงนี้2หยดค่ะ ตอนที่เรานั่ง ทำเทสกันคือเรากับลุงฝรั่งยังไม่รู้นะคะว่าใครติดเชื้อนะคะ ก็เลยช่วงนี้จะยังไม่ได้ใส่แมสเพราะต้องแยงจมูก น้ำที่เราหยอดลงไปก็จะพุ่งไปที่ บริเวณที่จะบอก ขีดนะคะว่า ติดเชื้อไหม ก็รอประมาณ 20 นาทีค่ะ ต้องใช้เวลาประมาณ 20 นาที ผลเทสจะออกมาชัดเจน อันนี้เห็นขีด2ใช่ไหมคะ มาดูค่ะว่าขีดเดียวกับขีด2เนี่ย ที่มี2ขีดเนี่ย ใครรู้แล้วเนี่ยมีคนหนึ่งติดโควิดค่ะ
ก็สรุปว่าถ้าตาม test แล้วลุงติดโควิดนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นโควิดชนิดไหนนะคะ ก็วันคงต้องเป็นวันจันทร์นะคะ ที่จะต้องไปเช็คกับอนามัย ว่าให้เขาเช็ค ซ้ำอีกรอบนึง ดูแล้วน่าจะใช่ค่ะ ว่าแกติดเพราะว่าอาการแกใช่เลย แกหนาวสั่นแล้วก็เมื่อย แล้วก็ไอตลอดเวลาเลย ตอนนี้เราก็เลยต้องใส่แมสอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ติดนะคะ แต่ว่าเราก็ มีทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็คือฟ้าทลายโจรยังมีอยู่กระปุกหนึ่งแล้วก็ ขิงต้มน้ำขิงดื่มก่อนคนป่วยเลยเพราะว่าคนป่วยไม่ยอมดื่มค่ะ แต่เขายอมกินฟ้าทลายโจร <laughs> ประชิดตัวแล้วค่ะประชิดตัวแล้ว
ตอนนี้ก็ให้ลุงฝรั่งกักตัวอยู่ในห้องนะคะ ก็เว้นระยะห่างกันค่ะ เราก็ไปทำงานปกติ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ